วันนี้เราก็จะมาเข้าป่ากันวันหนึ่งนะคะ
พี่หายใจได้หรือยังครับ
แล่เด้อ เร็วๆสิ
หน้าบ้านนะคะ
พี่ต้องยืนเลยป่ะครับ
ยืนเฉยๆก็ได้ค่ะ
ยืนเฉยๆไม่ต้องหายใจนะพี่
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮเฮเฮนะคะ วันนี้เราก็จะมาเข้าป่ากันวันหนึ่งนะคะ เราก็จะมาสร้างที่พักกับพี่อ่ะไม่รู้ค่ะ
พี่หายใจได้หรือยังครับ
ได้เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างที่เอ่อสร้างบ้านนะคะทุกคน เราจะเข้าไปในป่าลึกๆเลยนะคะ แบบพาพี่เขามาลำบากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะลำบากเองหรือเปล่าหรือเปล่านะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราแบบจะไปสร้างบ้านกันเลยนะ เราจะอยู่กันเป็นทีมนะทุกคน พี่พี่อยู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 ่กี่คนคะ
อะไรครับอยู่กี่คน
ทีมพี่นี่
อ๋อคือจริงๆก็คือทีมก็คือมาสามคนสี่คนนะครับผมแต่ว่าจริงๆผมจะเสนอตัวสร้างบ้านแข่งกับน้องคนเดียว
ค่ะ ฮะ
คนเดียว
ปรึกละปัตเตอร์ละ
เออเพื่อเราบริจอด
อ่ะทุกคนพี่เขาแบบท้าว่าจะอยู่คนเดียวนะคะอ่ะแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเข้าป่ากันเลยนะ
แล้วพี่ล่ะคะช่องอะไรคะ
ช่องอาร์มเซอร์ดัมครับผม
โอเคช่องอะไรนะ
แอมสเตอร์ดัมจุดเก้าแปดนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะเราก็มาถึงที่เราจะสร้างบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาไม้ไผ่อะไรมาสร้างบ้านอยู่นะคะ มีคนมา
มา เกล เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไร
บ้านพัง
จริงเหรอ
ตกใจหมดเลยอ่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะคะเราไม่กล้าไปทางนู้นแล้วนะมาตามเกลมาไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นไหนก็เปล่านะ อ่ะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เออที่นี่นะคะ
ป่าบิดขึ้นครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแข่งสร้างบ้านกับพี่
อาร์มเซอร์ดัมครับผม
อัมสเตอร์ดัม
อาร์มเซอร์ดัมครับ
นั่นแหละนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเลยนะคะไปค่ะไป
มาเออ
มาทุกคนเออนี่นะทุกคนนนเราจะสร้างบ้านที่โน่นนะเดี๋ยวเราจะไปหาไม้ไผ่กันเลยนะคะตอนนี้นะไป
มา
นี่ผมต้องสร้างบ้านให้ใช่ไหม
ไม่มาช่วยสร้างเราจะสร้างกันสามคนหนึ่ง
พ่อแม่ลูก
ใช่ หนูเป็นลูกงานงาน
ผมเป็นพ่อ
หนูเป็นแม่
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะทุกคนไป
ไป
เร็วๆสิ
อ่าโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำความสะอาดที่พักนะทุกคนเมื่อกี้เราได้ไปแบกอันนี้นะคะแล้วก็พี่สนนะคะเขาก็ได้ไปเอาไม้ไผ่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยยกนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมากวาดพื้นให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนขับล้อเนี่ยหลบล้อ
ก็เกิดเหตุการณ์อะไรหายนะ
รองเท้าหาย
จริงเหรอ
เหลือข้างเดียว
ทำยังไงถึงหายอ่ะมันหายได้ไง
มันไปเที่ยวอยู่ตอนนี้เดี๋ยวมันก็กลับ
แน่ใจนะ เราทำความสะอาดกันต่อ
เดี๋ยวอยู่สิลูกไอ้ไรข้างใหญ่บุตรต่อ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 แล้ว หยอกไปไว้แล้ว หาด้วยจี
เย้สุดยอดครับผม
เย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัดไม้ไผ่เสร็จเป็นเทียบเรียบร้อยครับผม
้
อ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างที่พักกันเลยทุกคนมา
โยโยโยวันโยโยโยวัน
ผมก็ไม่รับอาจจะมาแต่งเราก็ไม่ติด เราตัวเอี้ยมันทุ่มทุ่มเลย แล้ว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 เด้ออ่า แล้วเด้อ
อ่ะล้อละเนี่ยช่วยพ่อ
จะรอป่ะ
อร่อยปะ
ล้อ
อ่ะไม่รอจะไปก่อนวะ จะลงไป
อ่าตอนนี้นะคะเออ อี พี สองกำลังด่าเกียวอยู่นะเกียวทำสิทำให้มันตกสิ
ด่าเว้ยเว้ยด่า
เฮ้ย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 
เว้
เฮ้ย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 
ย
ไม่เอาหรอกครับ
ไปกำลังที่อะไร
อ่าคือตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัดต้นเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเหลือแต่เครื่องตกแต่งเครื่องประดับแล้วก็หลังคานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตั้งเสากันก่อนเลยทุกคนมา
เอาโอเคนะทุกคนตอนนี้นะเราก็ พี่สอนนะคะเขาก็ได้ตัดไม้ไผ่อันนี้แล้วนะคะเนี่ยเออเออเออ
เสร็จแล้วนะครับอ่ามีแรงประทังเนาะ อ่าที่เราตากอันนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อที่เราจะมาวางไม้ที่นี่ครับผมโอเคนะครับครับ
เว้ยอ่า
อ่ะทุกคนตอนนี้นะพี่สอนก็จะจัดการกับไอ้ตรงนี้นะมันยากที่สุดแล้วนะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอจิ๊บจิ๊บอ่ะตอนนี้เราจะมาขุดกันครับผม ดูนะเราจะมาขุดที่นี่ครับผม
เว้ย
เราจะต้องขูให้ลื่นๆนะทุกคนถ้าเราขูไม่ลื่นนี่มันอาจจะไม่ <laughs> พี่คุณแสดงแบบการที่ดาหุยาราคา
ไหนอ่ะ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ทาหลังคาแล้วนะ
แล้ว
นี่นะทุกคน นี่แบบกำลังจะอยู่ได้จริงๆแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะต้องมา
ไม่เออพ่อเยอะๆอาจจะแตกก็แตก
มานี่นะ
ขยะขยะนี่ครับตัวนี้อีกตัวนี้ อ่าตาให้หน่อยนะครับโอ้ยเบาๆ
ก็ไม่เป็นมุกคนแฟนเนี่ยมุกว่าเฮ้ยจีดอ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาตกแต่งข้างๆอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยค่ะมา อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาพี่ ไอ้ซันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพี่อาร์มกันนะคะว่าเขาสร้างบ้านยังไงนะคะทุกคน ยาฮู เว่เฮ้ ชนะ จะตั้งวิเลทุกคนบ้านเราเสร็จแล้วนะพี่อาร์ม
ครับผม
บ้านเสร็จหรือยังอ่ะ
ได้แล้วครับ
โอ้บ้านเราเสร็จแล้วเด้อ
ขอเวลาอีกสองชั่วโมง
ฮะ
อีกสองชั่วโมง
ขอเราสองนาทีเสร็จแล้ว
ผมเก่งมากเลยไม่น่าเชื่อว่าเกียวจะสร้างบ้านได้หลังใหญ่ขนาดนี้
น้อยไม่อยากจะพูดเลยอ่ะเก่งไหมคะ
เก่งครับเก่งก็ได้
เดี๋ยวกลับไปสร้างบ้านต่อนะคะ
อ่าไหนบอกเสร็จแล้ว
อ่ารอเล่นค่ะหลังคายัง รั่วอยู่เลยค่ะ มาเที่ยวหาเฉยๆค่ะ
ครับผม
พี่ขอเวลาสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับ
หนูขออีกสองวันค่ะ
โอเค
น้ำมันด้วยหรอ น้ำมันด้วยหรอ
ฟังไม่ออก
บ้าไปว่ะ บ้าปละละปละ นี่นะทุกคนเราก็ได้กลับมาที่ของเราแล้วนะแล้วเราก็ทำนี่ข้างๆของมันนะ นี่นะทุกคน นี่โหสวยมากเลยใช่ไหม สวยไหม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เย้ เสร็จแล้วนะคะ
เลยเลย
มา
ทุกคนคะ
ค่ะ
บ้านเราเสร็จแล้ว
จุ๊บกัน นู่นนะคะ
ถ้าฝนตกพายุเข้านี่เราก็ปลิวไปกัน มาเดี๋ยวเราจะไปดูช่องของเอ้ยบ้านของพี่อาร์มช่องอาร์เซนามเอ้ยย่าย่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเลยนะ เร็วเร็ว กับบัวเนี่ย มาไม่เคล เออ เออ ทุกคนดูบ้านของพี่อาร์มกับบ้านของเราสิ
โอ้ยวิวสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ
มันสวยอยู่แล้วอ่ะหนูชนะอยู่แล้วอ่ะ ดูสิแบบ รถ
ร้อยคะแนนนี่ให้เท่าไหร่คะของตัวเอง
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ของพี่เขาละคะ
ของพี่เขาเหรอ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ มาเดี๋ยวเราแบบไปนั่งรอกันแบบชิวๆอะครับ
ไอ้ที่ได้จะเยอะ
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่อาร์มนะคะลงมาที่นี่นะคะลงมาตัดสินว่าใครจะ
พี่อันนี้เด้อ
ใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะแบบ
พี่ได้ไหมอ๋อ
ก็ต้องเป็นเกลียวอยู่แล้วไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ท่านชิดนะคะมาคอมเมนต์บ้านของเรานะคะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะรอพี่อาร์มเขาลงมาถึงก่อนนะ มา อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่อาร์มเขาก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ชิดนะคะมาคอมเมนต์บ้านเราเลยนะคะ
คอมเมนต์อะไรครับตัดสินครับ
คอมเมนต์ นะ
ตัดสินครับ
คอมเมนต์อย่างเดียวว่ามันอะไรตัวไหน
อ๋อคอมเมนต์อะไรครับ
เออ
บอกก็บอกครับอ่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะ
ไอ้สวยอยู่แล้วครับ
บ้านบ้านหลังนี้ผมชอบก็หินนะ
โอเค
นี่นี่นี่
มันเต้นนิดเดียวแล้วก็อี
คือแบบ ก็หินนี้เขาไม่ได้สร้างนะธรรมชาติธรรมชาติสร้างให้เราเลยนะทุกคน
ร้อยปี
แล้วก็ อะไรที่ชอบก็คือข้างๆนี่ก็ ชอบแต่ไม่ชอบเท่าของพี่เขานะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะทุกคน
ปลูกเอง
อันนี้นะ ปลูกเองนะเอออันนี้ก็สวยแล้วก็ไม้กวาดก็มีครับทุกคนคือแบบไม่
พร้อมอยู่ทุกคน
ไม่ไม่อยากจะพูดเยอะนะ หลังคานี่ยิ่งกว่าพี่เขาอีก
บอกแล้ว
นั่นแหละครับทุกคน อ่าทุกคนจะตัดสินเลยไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงยัง
อ่าโอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมขอตัดสินเลยนะ
อ่ะ
ผู้ชนะก็คือก็คือ
เสียงเอฟเฟกต์ด้วยสิ
แทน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 
จะตัด ผม
เย้
อ่าทุกคนเดี๋ยวผมตัดสินเลยนะว่า
แทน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 แท
ทันทันทัน
นั่นแหละครับ
นแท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 น
บ้าน บ้านของพี่อัมสเตอร์ดัมนะครับบ้านของพี่อัมสเตอร์ดัมเป็นผู้
เย้
เป็นผู้ชนะนะครับผม
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เย้
ใช่ครับ
เย
เฮ้ย้
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละครับ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ตัดสินกันเสร็จแล้วนะพี่
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมชนะแล้วทุกคน
ครับผม
แบบเราก็รู้แล้วนะไป
ไป
ไปไกลๆเลย
ไปไป
ไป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 
หมดหน้าที่แล้วหมดหน้าที่แล้วไป
ไป
ไปไหนครับ
ไปเลย
ไป
โอ้
ไปเลย
ไปไปไหนครับ
ไปไปไป
เฮ้ยอ่ะ
มาทุกคนตอนนี้นะคะพี่เขาก็ใกล้เอาเสร็จแล้วนะคะแบบจะตามบ้านเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแบบเราจะให้พี่เขาฝากช่องนะคะถ้าทุกคนแบบอยากเห็นบ้านของพี่เขานะคะทุกคนก็เข้ามาดูในช่อง Smile Today ได้เลยนะคะเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ช่องพี่อะไรนะ
อาร์มเซอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมนะคะ
ครับผม
ชื่อเดี๋ยวแกจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะคะ
โอเค
ฝากอะไรอีกไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรครับผมกด sub กดกด subscribe เยอะๆแล้วกันครับผมจะได้ตามน้องๆทันนะฮะ
ใช่ค่ะจะได้เออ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 นะทุกคนนะแบบคลิปนี้นะก็มีแบบนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today และก็ช่องอัมสเตอร์ดัมด้วยนะคะไปค่ะ